สามารถเลี้ยงสร้างรายได้ได้สำหรับเกษตรกรครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าเลี้ยงควายเนี่ยคือก็หนึ่งคือ ก็ต้องซื้อเป็นดูเป็น
อ่า
อย่าไป คือคือแบบคืออย่าไป ไปเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงตัวซื้อตัวเท่านู้นเท่านี้แล้วไปซื้อตามเขา
อืม
คือพวกนั้นบางทีเงินเขาเย็นเขาไม่ได้เสียดอกแต่เกษตรกรเนี่ย
ครับ
ต้องไปกู้เงินมาต้องเสียดอกเนี่ยมันจะมีรายจ่ายที่ตามมา
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้อง ลุยมาที่ กลางทุ่งนะครับ เพื่อที่จะมาพาพี่น้องเนี่ยมาดูควายนะครับ เป็นฟาร์มควายที่ กำลังถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปต่อยอดนะฮะในการ เข้าขุนด้วย แล้วก็เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามา ทำความรู้จักนะฮะในการเลี้ยงควายขุนนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมสุพจน์โตคีรีครับผม
ครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับพิกัดอะไรฮะ
อ่าพิกัดอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยครับ
ครับ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดเก้าสองห้าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหกครับผม
ครับ ครับ ครับผม คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วนะพี่น้องนะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเสี่ยเตี้ยหรือว่าพี่เตี้ยนี่แหละครับ ที่เคยออกคลิปในเรื่องของวัวขุนครบวงจรกับผมมาแล้วนะครับ วันนี้ พี่เตี้ยจะพามาดูฟาร์มควายบ้างนะฮะ แนวทางการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างพี่เรื่องควาย
ก็แนวทางสายพัฒนาครับผม
ครับ
ถ้าเป็นตัวเมียก็ ตัวเมียก็เก็บไว้ทำพันธุ์
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้ก็ตัวไหนไม่สวยก็เข้าขุนครับผม
อ่า
เลี้ยงสายเนื้อครับผม
ครับผม อย่างควายเนี่ยพี่เอาเริ่มต้นเลยนะ
ครับผม
อ่า ขุนกี่เดือนถึงขายได้พี่
ควายเนี่ยถ้าขุนจริงๆอะประมาณสี่ห้าเดือนก็ขายได้แล้วครับ
สี่ห้าเดือนเหมือนกัน
ถ้าควาย ควายเนี่ยคือเราต้นทุนเราจะเลี้ยงสมมติคลอดมาเนี่ยเราเลี้ยงสักสองปี
ครับ
แล้วพอ สักปีฝ่าๆหรือสองปีก็ได้เพราะนั่นเราก็จับเข้าไปขุนได้แล้วครับผมถ้าเป็นตัวผู้นะครับ
อืม
ไปหัดกินอาหารก็ก็ก็เขากินเก่งนะ
พูดง่ายๆว่าอายุปีถึงสองปี
ครับผม
สามารถเริ่มจับเข้าขุนได้เลย
ได้แล้วครับผม
ครับผม พี่ตลาดควายเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ตลาดควายเมื่อ สองสามเดือนที่ผ่านมานี่ราคาดีนะครับตัวเป็นนี่ชั่งกันไปถึง
ครับ
เกือบร้อยสิบเลยฮะกิโลร้อยสิบครับผมแล้วควายนี่เป็น
อืม
เอ่อเป็นควายที่น้ำหนักตัวจะเยอะ
อืม
คือถ้าวัวตัวเท่าๆกันเนี่ยการควายตัวเท่ากันเนี่ยน้ำหนักควายทิ้งทิ้งอย่างน้อยเป็นห้าหกสิบโล
อืม
บางตัวถึงร้อยโลครับผม
ครับ
ถ้ายิ่งได้อายุควายเปี่ยวคือเขาเรียกควายเปี่ยวคือควายที่อายุประมาณสักสี่ขวบห้าขวบนะฮะ
ครับ
มันจะ มันจะน้ำหนักตัวเป็นตันครับ
อื
คือแต่เราต้องพัฒนาสายนะครับคือสมมุติเรามีแม่ไทยๆนะร้อยสามสิบฝ่าร้อยสี่สิบฝ่าแล้วเราไปหาพ่อพันธุ์ที่เป็นไฟล์ตอนนี้ที่เขาเล่นกันคือไฟล์สายประกวด
ม ครับ ครับ
คือเป็นโครงสร้างดีเอามาผสมกันจะได้ลูกออกมา
อืม อืม
ที่ดีฮะจะโตไว
ครับ
เพราะไฟล์นี่โตวันหนึ่งที่ผมถามถามสอบถามตัวเลขเข้ามานะเขาบอกโตวันกิโลฝ่า
ครับ
ครับผมแล้วไฟล์นี่ประหยัดค่าอาหารได้คือตอนเราเลี้ยงแม่พันธุ์แบบนี้คือเราสามารถ เอ่อเป็นสัตว์ที่เลี้ยงที่หญ้าที่พอมีหญ้ามีหนองน้ำให้นอนเนี่ยก็สามารถปล่อยเลี้ยงได้แล้วครับผม
ครับ
ครับ
ตรงนี้พี่เริ่มมานานหรือยังฮะ
เอ่อตอนนี้มันของผมมันมีแม่ไฟเก่าอยู่มั่งฮะแล้วก็มาเริ่มสายพัฒนาเนี่ยเพิ่งเริ่มมาได้สักประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนครับผม
อืม
ผมก็เริ่มไปแบบคือติดต่อพี่บินก็ดูจาก YouTube เนี้ย
ครับ
ติดต่อพี่บินเอาแม่ไฟไปฝากเขาผสม
อืม
ไปจ้างเขาผสมแล้วก็พอดีเขาพี่บินแบ่ง พ่อไฟมาให้ไฟรุ่นมาทำพ่อไฟได้หนึ่งตัวฮะ
อื
ตอนนี้ก็เริ่มทับได้หลายแม่แล้วครับ
ม บินไหนพี่บอก
พี่บินบรบือครับผม
บินบรบือไม่ใช่บินบรรลือฤทธิ์นะ
มหา ไม่ใช่ครับผม
<laughs> อ่าพี่เด้อ
ในวงการไฟงามจะรู้จักพี่บินกันหมดนะครับผม
ครับถ้าวงการควายจะรู้
ครับผม
นะฮะถ้าบินบรรลือฤทธิ์นั่นคือสายบุญ
ครับผมอันนั้นสายบุญ
อ่าแต่นี่คือบินบรบือนี่คือสายควายนะพี่น้องนะ
สายไฟงามไฟสวยนะ
อ่าสายควายงาม
ครับผม
เอ่อพี่การ ผสมพันธุ์นะฮะ เทียมบ้างไหม
เอ่อ
หรือว่าพ่ออย่างเดียว
ก็บางแม่ที่เชื่องเชื่องที่อะไรเนี้ยก็ผสมเทียมมั่งครับผม
อืม อ๋อ
ผสมเทียมมั่ง
ครับการผสมนี่ก็เหมือนกับวัวเลย
แต่ ใช่ครับไฟผสมเทียมเนี่ยที่ผมมองดูคือ
ครับ
คือมันต้องเป็นแม่ไฟที่มีลูกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือสองตัวถ้าไฟสาวเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามันจะจับสัตว์ยากถ้าคนไม่เป็นจริงๆไม่เซียนจริงจะจับสัตว์ยากผสมติดยาก
อ๋อ จะยากมาก
แต่ถ้ามีพ่อพันธุ์อยู่เนี่ยมันจะผสมจนท้องง่ายมากครับ
อืม จะไม่เหมือนวัวใช่ไหมพี่
ครับไฟเนี่ยเปอร์เซ็นต์การทับติดการอะไรแบบเนี้ยมันจะ
ครับ
มันจะเยอะฝ่าวัวครับ
อืม
คือวัวมันจะมีวัวถ้าเดินทุ่งเนี่ยกินหญ้าอะไรเงี้ยมันจะผอมง่ายแต่ควายเนี่ยครับดูขนาดหญ้าไม่ค่อยมีอยู่เนี้ย
ครับ อืม ใช่
มันก็ยังอ้วนยังกินง่ายอะฮะ
อ้วนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ
อ้วนๆครับผม
อืม
คือมันอ้วนง่าย
<coughs> ฝูงฝูงนี้ ฝูงนี้กี่ตัวพี่
ถ้ารวมทั้งลูกเล็กด้วยครับก็อยู่ประมาณห้าสิบครับ
ประมาณห้าสิบแล้วที่ยืนขุนอยู่ที่ฟาร์มนู้นอีก
ครับผม ครับอันนั้นประมาณสิบกว่าตัวนั้นเพิ่งทดลองขุนครับผมแต่ผมเคยขุนก่อนหน้านี้แล้วมันก็มันก็โตไวอ้วนไวแล้วก็มีเคยมีคนขุนกันเยอะ
อ๋อ ครับ ตอบโจทย์ไหมพี่ควาย
เอ่อผมถามว่าตอบโจทย์สร้างรายได้ให้เยอะไหมผมว่ามัน
อืม
สร้างรายได้ให้เยอะครับแล้วก็จัดการง่ายฝ่าวัว
อืม นะ
ครับผมคือควายมันเลี้ยงมันไม่ค่อยเดินแต่ถ้าวัวเดินไล่ทุ่งนี่วัวมันจะเดินเก่ง
อ่า คนคนตามนี่ขาขวิดเลย
เออควายนี่อย่างอย่างห้าสิบแม่เนี่ยคือสามารถใช้คนเลี้ยงคนเดียวได้
<laughs> ครับ อืม
ที่ผมลองคิด เล่นๆนะคือคือควายเนี่ยสมมุติ
ครับ
ร้อยแม่เนี่ย ร้อยแม่เนี่ยอย่างน้อยคลอดลูกที่ผมถามถามเข้ามานะครับ
ครับ
คือคลอดลูกอย่างน้อยก็แปดสิบ
อืม
แปดสิบแม่ แปดสิบแม่นี่คือ
อืม
เราเลี้ยงสามปีนี่ยังไงตัวสามหมื่นถ้าลอยเนื้อนะครับตัวสามหมื่นเราขายได้แน่
ครับ ครับ
สามสี่หมื่นเราขายได้แน่ครับ
ครับ
เราจ้างคนเลี้ยงสองคนเลยร้อยแม่ห้าสิบตัวเลี้ยงต่อหนึ่งคน
ครับ
ถ้าสองคนถ้าถ้าเลี้ยงก็อยู่ประมาณปีหนึ่งสองแสนสี่
อืม อ๋อ
คนคนประมาณนั้นฮะสามปีก็เจ็ดแสนสองแต่ถ้าเราเอาไฟแปดสิบตัวที่คลอดออกมาปีแรกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จับมาขายเนี่ย
อืม
มันก็จะได้ประมาณสองล้านกว่าบาท
อืม
มันก็มาหักค่าคนเลี้ยงเราก็
ครับ
พอเหลือเกษตรกรพออยู่ได้ครับ
ตลาดพี่
ตลาด
ครับ ขายที่ไหนขายให้ใคร
เอ่อส่วนมากพวกนี้ขายตามตลาดนัดก็ได้
อ่ะ
หรือถ้ายิ่งขุนเนี่ยขุนเนี่ยจะมีพวกพ่อค้า อย่างว่าครับพวกจีนพวกเวียด
อืม
มาซื้ออยู่แล้วหรือทางทางภาคเหนือ
อืม
เพราะทางเหนือเขานิยมบริโภค เนื้อควายกัน
อืม
ครับ
แต่ทางบ้านเรานี่นิยมไหม
ไม่นิยมครับผมครับผม
ไม่นิยมนะ ผมก็ว่าไม่นิยม
ครับแต่ควายเนี่ยคือที่ผมมองตลาดน่าทำคือคนทำกันน้อย
ครับ
คือส่วนมากจะเลี้ยงวัวกันซะเยอะ
อืม ใช่
ครับผม
พี่ก็เลยมองว่าตลาดควายก็น่าจะไปได้อีกตลาดหนึ่ง
น่าจะไปได้คือถ้ามีหญ้ามีน้ำดีอะไรดีแล้วมันเลี้ยงง่ายมันเชื่อง
อืม อืม ครับ
และถ้าเกิดเราพัฒนาดีๆคือออกมาเป็นไฟสวยงามมันก็สามารถขายได้ราคาไปอีกตลาดหนึ่งแล้ว
ต่อยอดได้อีก
ต่อยอดได้อีกครับผม
ครับ อาหารขุนของควายขุนเนี่ยเหมือนกันไหมกับของวัว
เหมือนกับวัวครับแต่ใช้โปรตีนต่ำกว่าวัวได้
เพราะอะไรพี่
เพราะไฟมันไม่รู้ว่าผมเห็นเขาใช้อาหาร โปรตีนที่น้อยๆฝ่าขุนมันก็อ้วน
อืม อ่า
คือไฟมันกินแต่ว่าพวกอาหารหยาบให้เยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า โอเคพี่ เดี๋ยว
ครับ
อ่า พาผมดูพ่อพันธุ์ที่ว่าพี่บินเขาแบ่งให้มาเลี้ยงหน่อยนะ
ครับผมเนี่ยตัวเนี้ยครับผม
อ่า อ๋อ ตัวนี้นี่คือพ่อควาย
ครับผม ครับ
อ่า อนาคตพ่อพันธุ์
ครับ
แล้วตอนนี้เขาใช้งานได้ยัง
ตอนนี้ใช้ทับได้แล้วครับท้องไปสี่ห้าแม่แล้วครับผม
ทับได้แล้ว เอาเหรอ
แต่ฟันยังไม่เปลี่ยนคือใกล้เปลี่ยนฟันคู่แรกถ้าเปลี่ยนฟันก็คู่แรกก็อยู่ประมาณสามขวบครับผม
อืม ครับ อายุ อายุเท่าไหร่นะ ตอนนี้
อายุประมาณสองปีฝ่าเกือบเกือบสามปีฮะ
สายไหนครับเนี่ย
เอ่อตัวนี้เป็นลูกเทพมงคลครับผม
อ๋อ เทพมงคล อ่า อย่างฝูงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าถ้าเป็นวัวก็เป็นฝูงต้นน้ำ
ครับ
อ่า
เป็นขุนต้นน้ำ
ก็คือเลี้ยงเอาลูก เริ่มตั้งแต่ขวบถึงขวบ ปลายๆถึงสองขวบ
ครับ ครับ
ก็เข้าโรงขุนได้เลย
ครับเมื่อไซส์ไซส์ตัวเผือกอะครับ
อืม อ่า
อีกอีกสักอีกสักเจ็ดแปดเดือนก็เอาเข้าขุนได้แล้วครับผม
ครับ ครับนู่นนะฮะ ที่วิ่งอยู่นู่นนะ
ครับผม ครับผมอันนั้นไฟประมาณแปดเดือนครับเจ็ดแปดเดือน
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใส่พ่อแบบนี้สายพัฒนาเข้าไปมันก็จะโต ไวขึ้น
ครับ
มันก็จะตัวใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
ครับ อ่า เดี๋ยวรอคอยดูพ่อพันธุ์ราคา สามแสนหน่อยนะพี่น้องนะ อ่า ยังเนี่ยฮะพี่ผมสนใจมากไอตัวเขาโค้งๆเนี่ยพี่
ครับ ครับ
มัน มันคือพันธุ์อะไรพี่
อันนี้เป็น สายมูล่าครับผม
อ่า
มูล่าเป็นลูกผสมอะครับ
มาจากไหนครับมูล่าเนี่ย
อันนี้เป็นไฟเก่าผมซื้อเมื่อก่อนซื้อยกฝูงมาจากสระแก้วฮะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็ผมเห็นให้ลูกดีให้ลูกจ้ำม่ำผมมาคัดไว้เป็นแม่พันธุ์สามตัว
ใช่ อืมตัวตัว
พวกนี้สายน้ำนมจะดีครับถ้าเป็นไฟมูล่าเต้านมจะสีเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นไฟไทยนมจะสีขาวครับ
ครับ ครับ อืมครับ
เนี่ยครับสีขาว
ครับ อ่านะพี่น้องดูเขานะนั่นนะสองตัวที่อยู่คู่กันนั้นนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ว่าเขามันชี้ไปนู่นนะฮะ
ครับ
นู่นนะครับ
อันนั้นไฟไทยครับผมตัวนั้นไฟไทย
อ่า เขาสวยมากครับ
ครับ
โอเคมาดูพ่อพันธุ์กันนี่ฮะ ตัวนี้ จุดเด่นคืออะไรพี่
จุดเด่นคือกระดูกขาใหญ่ครับค่อนข้างจะใหญ่
อ่า ดูครับผม
กระดูกขาค่อนข้างจะใหญ่
ข้อขาเบิ่มเลยครับ
ครับแล้วก็อายุน้อยฟันเขายังไม่เปลี่ยนแบบนี้ครับ
อ่า
นะครับฟันยังไม่เปลี่ยน
ครับ ฟันยังอยู่นะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าฟันนี่ไฟถ้าฟันเปลี่ยนคู่หนึ่งไปอายุประมาณสามขวบครับ
ครับครับ
แล้วก็ฟาร์มลำตัว
ครับ
สูงควายอายุประมาณสองปีสูงประมาณ เมตรห้าสิบครับ
ตัวนี้นะ
ครับผมแต่อนาคตยังโตอีกเยอะครับ
อืม ครับผมครับผม
ตัวนี้พี่บินตั้งชื่อมาให้ชื่อเทพบุตรครับ
อ่าเจ้าเทพบุตร
<laughs> เป็นลูก เป็นลูกของเทพมงคลครับ
อ๋อเป็นลูกของเทพมงคลครับผม
ครับ
อืมนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ใช่ไหมพี่
ครับผมตอนนี้ก็ใช้คุมฝูงทับอยู่
ครับครับครับ นี่คือแบบ
ควายพวกนี้คือพันธุกรรมเขามันจะเชื่อง
ครับ
มันจะเชื่องมากฮะ
อื ม แล้วเอ่อดูดูยังไงว่าเขาจะส่งลูกสวยพี่ดูควายเนี่ย
เอ่อพวกนี้จะเป็นมาจากพันธุกรรม
อ่า
พ่อเขาอะไรแบบนี้ครับ
อ่าดูสายพ่อสายแม่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
คือสายเขาพัฒนากันมาก่อนหน้าเราแล้ว
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยฮะ
ครับอ่าเรายังใช้งานเขาได้อีกหลายปีไหม
โอ้ควายนี่อายุจริงๆอยู่ประมาณถึงสามสิบครับผม
ครับแล้วมันจะไม่ไม่เป็นเลือดชิดเหมือนวัวเหรอพี่
เอ่อถ้าเป็นลูกๆปุ๊บเราต้องเปลี่ยนพ่อครับผมเปลี่ยนพ่อเหมือนกันนะ
อ่าเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันกับวัวนะ
พอรุ่นลูกเขาออกมาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนไม่ทับพ่อตัวนี้ละ
ครับ
คือเปลี่ยนพ่อครับพ่อ
อืมนั่นนะฮะไปแล้วครับถ้าถ้าเดินเขา สวยครับกำลังจะโตเนาะ
ครับผม นี่มันยังไม่กินนอนไม่ดีคือผมปล่อยเดินทุ่งแต่ถ้าจับไปกินนอนยืนลงดีๆกินหญ้าแล้วก็
ครับ อืม ครับ
นอนน้ำนอนเป็นเวลาเนี่ยมันจะโตกว่านี้มันจะอ้วนกว่านี้ครับ
ครับนี่ก็ถือว่า
มันจะสวย อันนี้คือเดินทุ่งล้วนๆเลย
อ่าถ้า อ่าถ้าถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็คงแบบให้อ้วนมากไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เหมือนวัวเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า
คือที่มีพ่อพันธุ์เนี่ยคือไว้ไว้ผสมกับควายสาว
ครับ
ซึ่งควายสาวเนี่ยเรายังจับผสมเทียมไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นแม่เก่าๆเนี่ยเราสามารถผสมเทียมได้
อืม
ครับ
ผสมเทียมไม่ได้คือมันจับสัตว์ยากเลยพี่
คือจับสัตว์ยากแล้วก็ควายสาวเนี่ยมันมันมันจับสัตว์ยากแล้วก็คือผมว่าผสมพ่อพันธุ์ก่อนเท่าแรกมันจะติดดีกว่าผสมเทียมอะ
ครับ ครับ นู่นนะฮะพี่น้องครับบรรยากาศ ควายกำลังเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่ง แม่ทำให้นึกถึงตอนเป็นเด็กๆนะพี่น้องนะ กลางทุ่งนานะครับ แต่ทุกวันนี้ก็อย่างว่าแหละครับ เริ่มมีตึกเริ่มมีโรงงานเริ่มมี อะไรต่อมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่างแต่ว่าตรงนี้นะครับ ใจกลาง เมืองที่นี่ ยังมี คอกควายฟาร์มควายที่พร้อมที่จะ อนุรักษ์ไว้แล้วก็พร้อมที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปใช่ไหมพี่
ครับผม
อืมเนี่ยฮะ ถ้าอยากจะดูควายก็มาดูที่ฟาร์มนี้ได้ครับเอาละครับพี่เตี้ยครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะฮะผมอยากให้พี่
ครับผม ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยากเลี้ยงควายบ้างคราวนี้ จะเริ่มยังไงแล้วก็ทิศทางการตลาดเนี่ย จะดีไหมจะมีกำไรไหมครับพี่ครับ
ผมว่าถ้าเกิดอยู่ที่ทุนทรัพย์ของเกษตรกรที่อยากเลี้ยงใหม่อะไรนะครับ
ครับ
ถ้าทุนน้อยก็ผมอยากแนะนำให้ <laughs> ซื้อไฟล์บ้านไฟล์อะไรที่ราคาไม่สูงมากแล้วไปใส่พัฒนา แล้วมันจะ ได้ไล่ทุนได้ไวมีผลกำไรได้ไวฝ่าครับ
ครับ
แบบนี้ครับผม
ครับผม
สายพัฒนาไปเรื่อยแบบนี้ใช้ผสมเทียมก็ได้อะไรก็ได้
ครับ อ่ะ
แต่ถ้าคนมีทุนเยอะก็ไปอาจไปซื้อที่เขาพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยแต่พวกนี้ก็คือต้องอยู่ในตลาดคือพวกนั้นจะเป็นตลาดขายตัว
อืม ครับ
เอ่อคือตลาดขายตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่า ราคาจะหล่นถามว่าราคาหล่นได้ไหมก็หล่นได้แบบวัวอินโดบราซิลสมัยก่อน
ครับครับ
คือคือราคาหล่นได้แต่ว่าควายเนี่ย คือมันก็เหมือนวัวคือฝ่าจะคลอด
อืม
มาหนึ่งตัวก็ใช้เวลาอย่างน้อยสิบเดือน
ครับ
ฝ่าจะโตขึ้นมาอีกก็เป็นปีฝ่าจะขายได้
ครับ
คือมันก็อาจจะทำให้ราคาหล่นช้าลงได้
ครับผม
แต่หล่นยังไงมันก็คืออิงในรอยเนื้ออยู่แล้วเพราะว่ามันมีรอยเนื้อคือควายเนี่ยอย่างสมมติ
อืม
จังหวัดหนึ่งเนี่ยคือไล่ดูได้เลย
ครับ
จะมีคนที่เลี้ยงควายกันเนี่ยยังน้อยอยู่มาก
อืม
ครับยังน่าเลี้ยงน่าคือทำสามารถเลี้ยงสร้างรายได้ได้สำหรับเกษตรกรครับ
ครับผม ครับ <coughs>
แต่ว่าเลี้ยงควายเนี่ยคือก็หนึ่งคือ ก็ต้องซื้อเป็นดูเป็น
อ่า
อย่าไป คือคือแบบคืออย่าไป ไปเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงตัวซื้อตัวเท่านู้นเท่านี้แล้วไปซื้อตามเขา
อืม อืม
คือพวกนั้นบางทีเงินเขาเย็นเขาไม่ได้เสียดอกแต่เกษตรกรเนี่ย
ครับ
ต้องไปกู้เงินมาต้องเสียดอกเนี่ยมันจะมีรายจ่ายที่ตามมา
ครับ ครับ
มันจะสามารถทำให้เราขาดทุนได้อะไรได้ครับผม
ครับ พี่แล้วบางคนบอกว่า ซื้อควายก็ไม่มีที่เลี้ยงไม่รู้จะไปเลี้ยงตรงไหนอะไรเงี้ยพี่จะแนะนำยังไง
อ๋อควายนี่พื้นที่น้อยๆก็เลี้ยงได้นะครับสามารถเกี่ยวหญ้าให้กินหรือปลูกหญ้าไว้
ครับ อืมเหมือนกันกับวัวเลยใช่ไหม
ซึ่งไม่เยอะแล้วก็ เออแล้วก็ตัดให้กินแล้วก็พอกลางวันพอแดดแล้วเราก็ฉีดน้ำให้เขาหน่อยแล้วก็นอนร่มยายเอื้องแบบนี้ครับมันก็อ้วนแล้วพวกนี้อ้วนง่าย
ครับ อืม อืม อ่าครับ ครับ
คือควายจะเลี้ยงอ้วนง่ายฝ่าวัวเยอะ
อืม
ครับผม
ปัญหาอะไรพี่ ในการเลี้ยงควายเนี่ยปัญหาแบบ เจ็บป่วยแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อผมว่าจะทนโรคดีฝ่าวัวนะครับ
เหรอ
อย่างวัวเนี่ยถ้าเกิดผอมปุ๊บจะเป็นไข้ขาจะเป็นอะไรนะส่วนมากควายจะไม่ค่อยเป็น
อ่า อ๋อ
ก็ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยก็ติดต่อที่บริษัทใกล้บ้านได้อะไรได้ฮะฉีดวัคซีนคอตีบอะไรแบบนี้ครับก็ติดต่อได้
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
ควายคือฟาร์มต้านทานโรคผมว่ามันจะดีฝ่าวัวครับ
เออ
วัวเนี่ยคือจะอ่อนแอหน่อยบางทีเป็นไข้เป็นอะไรก็ล้มละแต่ควายเนี่ยที่จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาไม่ค่อยมีฮะ
ครับ ยังไม่มีเสียชีวิตใช่ไหม
ยังไม่มีครับยัง
ที่ว่าเจ็บป่วยที่ว่าเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เวลาคลอดลูกออกมาอะไรมาก็ไม่ค่อยตายแต่ว่าวัวเนี่ยเวลาคลอดลูกออกมาเนี่ยต้องจับกินนมต้องอะไรแบบนี้ครับแต่ควายไม่ค่อยเจอปัญหาพวกนี้ครับผม
อืม อืม แสดงว่าควายอ่าจะเลี้ยงง่ายกว่า
เลี้ยงง่ายกว่าครับ
ครับแต่ว่าตลาดก็อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะว่าอาจจะมีอ่าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่นิยมบริโภคเท่าไหร่แต่ก็มีที่ขายแน่ๆ
ครับผม ใช่ครับผม มีที่ขายแน่ขายได้แน่นอนครับผมครับผม
ครับขอให้ลองดูก็ได้ เนาะลองลองเลี้ยงดูก็ได้
ครับ
เอาละพี่วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำสำหรับพี่น้อง อาที่ กำลังมองหาอาชีพนะฮะถ้าอยากจะเลี้ยงควายเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอยากจะทำเป็นอาชีพหลักนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องอยู่บ้างนะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดมีความสงสัยอะไรอยากจะโทรมาสอบถามทางพี่เตี้ยโดยตรงเลยก็ยินดีเอาละครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวแต่วันนี้พูดจาภาษาควายหนึ่งคลิป เอาละครับขอบคุณและสวัสดีครับ